สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมจา SpecPhone นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ใช้งาน iPhone ควรจะต้องมีนะครับ แล้วก็หลายคนอยากจะมีด้วย ก็คือ Apple Watch Series เจ็ด นั่นเองนะครับ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็เป็นสีใหม่นะครับ สีเขียวด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในสีใหม่ของ Apple Watch รุ่นอลูมิเนียมนะครับที่วางจำหน่ายแล้วนะครับ ว่าแต่ตัว Apple Watch Series เจ็ด ตัวนี้เนี่ย นอกจากหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นแล้วมีอะไรน่าสนใจอีก วิดีโอนี้มีคำตอบครับ สำหรับ Apple Watch Series เจ็ด ที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยนะครับ ผมใช้เป็นตัว Green Aluminum Case นะครับ แล้วก็ตัวสายเป็น Leather Link นะครับ อันนี้หลายคนจะสงสัยว่า เอ๊ะซื้อแยกเพิ่มหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อ Apple Watch ผ่านทาง Apple Store นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อที่ตัว Apple Store Central World เอง หรือว่าเป็น Apple Store Icon สยาม หรือว่าจะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือแอป Apple Store นะครับ เราก็สามารถ custom ได้หมดเลย มันจะมีตัว Create Your Style นะครับ ผมก็อย่างนี้ผมก็เลือกให้ทุกคนดูเลยนะครับ คือปกติเนี่ย Apple Watch เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ มันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าผมต้องการเปลี่ยนสายเราสามารถทำได้ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาเลือกเลย ผมก็เลือกขนาดก่อนใช่ไหมอันนี้ผมเลือก สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เคสเป็นประเภทของเคส เลือกเป็นอะไรดี ผมเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีเขียวละกัน เพราะว่าเป็นสีที่มาใหม่นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวอลูมิเนียมนะ จะมีทั้งหมด ห้า สีนะครับ คือสีเขียวอย่างนี้ แล้วก็จะมีสี Starlight ซึ่งหลายคนก็ชื่นชอบกันนะครับ Starlight ผมว่าเป็นหนึ่งในสีที่ขายดีนะครับ ก็จะมีสีที่เข้มลงมานิดนึงเป็น Midnight นะครับ Midnight มันก็จะเหมือนแอป มันจะเหมือนกับ iPad mini หก นะครับ ก็คือจะมุมนึงก็จะเป็นสีดำ อีกมุมมองมองบางมุมก็จะเป็นดูสีเหมือนน้ำตาล เออเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็จะแตกต่างกัน แล้วก็จะมีสีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินของ Apple Watch Series เจ็ด เนี่ย มันจะเป็นโทนที่สว่างกว่า Apple Watch Series หก นะครับ แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นตัวสี Product Red นะครับ หรือว่าตัวสีแดงนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเลือกก่อนเลย ผมเลือกตัวเคสเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ทีนี้ตัวตรงตัวเคสเนี่ยก็จะเลือกได้ทั้งหมด สาม อย่าง คืออลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีสีที่ผมบอกไป Stainless Steel ก็จะเป็นระดับที่แพงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกสายต่อ ตรงขั้นตอนตรงนี้นะครับ คือจะเป็นจุดที่ทำให้การซื้อ Apple Watch กับทาง Apple โดยตรงเนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบกว่าซื้อผ่านตัว Authorized Reseller นะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกสายได้ตามใจชอบเลย อย่างนี้นะครับสมมติว่าผมอยากได้สายตัว Leather Link สีเขียว อุ๊ย เหมือนกันในรูปเลยนะครับ ราคาจบออกมาสำหรับตัว สี่สิบห้ามิลลิเมตรหน้าปัดใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท หรือว่าถ้าผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ผมอยากใช้สายสีอื่น ดูดิมันจะ match กันหรือเปล่า อ่ะ ผมเลื่อนมาดูซิ เข้ากับตัว Golden Brown ไหมนะครับ นะ เราก็เลือกได้ แล้วเวลาที่เราไปรับตัวเรือนหรือว่าให้เขามาส่งก็แล้วแต่ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ตัวเรือนเลือกได้ เลือกสีเลือกขนาดได้ตัวสายก็เลือกประเภทได้นะครับ เราไม่ต้อง เราไม่จำเป็นต้องอ่ะซื้อตัวเรือนพร้อมสาย แล้วก็สายที่เราไม่อยากได้ หรือว่าบางคนอาจจะมีสายที่เป็นตัว sport loop หรือว่าจะมีตัว sport band เยอะแล้ว อยากจะเปลี่ยนมาใช้เป็นสายหนังแบบผมบ้างเงี้ย ก็ ก็สามารถใช้ ตัว เลือกจากในตัว Apple Store ได้เลยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำให้สะดวกดีนะ สมมติอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้ก็เข้ากันนะครับ เป็นสีตัวสายสีเขียว Mallard Green นะครับ Sport Band ก็ดูสวยงามดีนะ ดูด้านข้างที่สวยไหมเออใช้ได้นะ สีเขียวทำไปเล่นไปก็ match กับ สายนาฬิกาได้ค่อนข้างหลากหลาย แต่ถ้าเกิดว่าจะหาตัวเรือน Apple Watch ที่มัน match กับสายได้หลายรูปแบบ ผมแนะนำเป็นตัวสี Starlight นะสำหรับตัวเคสที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เราลองมาดูกัน ผมจะ create ให้ดูว่าตัวสี Starlight เนี่ยเวลามัน match กับสายเนี่ยกับสายหลายๆสีเนี่ยมันค่อนข้างเข้ากันหมดเลยนะส่วนส่วนส่วนตัวผมเองนะครับว่าจะเป็นสายสีเข้มหรือว่าสีอ่อนเนี่ย ผมว่ามันไปด้วยกันได้หมดเลยเพราะว่าตัวเรือนมันเป็นสีอ่อนมันสามารถ match การแต่งตัวได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะครับเนี่ย สี Starlight กับสายสี Abyss Blue ก็สวยนะครับหรือว่ากับสาย Starlight เองก็จะเป็นสีคล้ายๆงาช้างนะครับก็สวยดีหรือจะเป็นสีเขียวเห็นไหมก็ดูเข้ากันนะครับหรือจะเป็นตัวสาย Banded Solo Loop นะครับก็ได้หลายสีเลยผมว่ามันได้ทุกทุกแบบเลยดีกว่านะครับเอางี้แล้วกันพูดกันว่าง่ายๆเลยเห็นไหมอย่างนี้ก็เข้ากันนะ อ่าหรือว่าจะเป็นสี English Lavender Sport Band ก็ก็เข้ากันนะครับผมว่าสี Starlight เนี่ยเป็นตัวเรือนที่ค่อนข้างผมมองว่ามันขี้โกงอ่ะมันสามารถ match กับสายนาฬิกาได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ เอาล่ะเราพูดถึงดีไซน์ของตัว Apple Watch ที่เราสามารถเลือกสีเลือกสายได้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวเรือนจริงๆกันดีกว่านะครับในในมือในข้อมือผมนะครับ เป็น Apple Watch Series เจ็ด นะครับ สี่สิบห้ามิลลิเมตรสีเขียวสาย Leather Link นะครับก็คือเป็นสายหนังถามว่า Leather Link ลักษณะการใส่สายนาฬิกาเป็นอย่างไรนะครับก็ตรงๆเลยมันเป็นสายที่เป็นแม่เหล็กอย่างนี้นะครับแม่เหล็กจะเป็นทุกด้านเลยเพราะฉะนั้นแน่นหนาแน่นอนนะครับผมว่าแน่นมากๆด้วยแน่นจริงๆนะครับนี่อย่างเงี้ยดึงแทบไม่ค่อยออกเลยอ่ะก็ใส่ปุ๊บ เนี่ยเรียบร้อยล็อกแล้วนะครับก็ผมว่าสวยงามดีนะแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานระยะยาวผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเองนะครับก็มันก็เป็นริ้วรอยตามรูปแบบของสายหนังทั่วไปแต่ว่าแนะนำว่าไม่ควรโดนน้ำนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์หนังของ Apple ทุกตัวถ้าโดนน้ำเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเอาละสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับ Apple Watch Series เจ็ด เมื่อเทียบกับตัว Series หก นะครับอย่างแรกเลยคือหน้าจออันนี้ทุกคนทราบกันดีนะครับเขาเปลี่ยนขนาดใหม่เลยตั้งแต่ตัว สี่สิบเอ็ด มิลแล้วก็ตัว สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับนี้ผมคือตัว สี่สิบห้ามิลลิเมตรก็จะเหมาะกับขนาดข้อมือที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยจะเป็นข้อมือคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงบางคนที่อยากได้นาฬิกาที่มันใหญ่ นิดนึงก็จะมาดูตัว สี่สิบห้ามิลลิเมตรก็จะค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวกระจกหน้าจอมันเนี่ยจะเห็นถ้าสังเกตดีๆมันจะคุมมาถึงบริเวณขอบเลยนะครับอันนี้จะแตกต่างจากตัวซีรีส์หกที่มันจะมีขอบอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พื้นที่หน้าจอมันเต็มขึ้น แต่ว่าในขนาดตัวเรือนเท่าเดิมเลยทำให้อย่างแรกข้อดีอย่างแรกคือมันสามารถใส่สายของ Apple Watch รุ่นเก่าๆได้สมมติว่าคุณเคยใช้ Apple Watch อ่าซีรีส์สามซีรีส์สี่ซีรีส์ห้ามาเมื่อเปลี่ยนทุกปีนะครับสามารถเอาสายรุ่นเก่ามาใส่กับตัวใหม่ได้เลยนะครับอันนี้สามารถใส่ได้ผมทดสอบแล้วนะครับใช้ได้จริงๆแล้วก็ ในเรื่องของตัวหน้าจอ panel เป็น โอ แอล อี ดี เหมือนเดิม แต่ว่าจะมีเรื่องของการเพิ่มความแข็งแกร่งบริเวณกระจกหน้าจอนะครับ ในรุ่นตัวอลูมิเนียมที่ปกติกระจก Ion X ของมันเนี่ยว่ากันตามตรงผมว่ามันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ มักจะมีริ้วรอยเกิดขึ้นหลังจากใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้เขาบอกว่าทนทานขึ้น panel ที่เป็น โอ แอล อี ดี ก็ทำให้ตัวหน้าจอมันบางลง แล้วก็มีฟีเจอร์อย่างตัว Always On นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวหน้าจอเขาสว่างกว่าเดิมด้วยนะ ฟีเจอร์ Always On ก็คือเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนาฬิกานะครับ มันก็จะขึ้นนาฬิกาติดไว้ตลอด ทำให้เราแบบไม่จำเป็นต้องคอยพลิกมาเพื่อดูนะครับ แต่ถ้าเกิดผมผมพลิกข้อมือปุ๊บเห็นไหมนาฬิกาก็จะติดทันทีนะครับ แล้วก็การที่มี Always On ไม่ทำให้แบตเตอรี่ของมันใช้งานได้น้อยลงนะครับ มันยังคงใช้งานได้ประมาณเท่าๆเดิมประมาณสัก หนึ่ง วัน จริงๆ Apple Watch เป็นนาฬิกาที่จากการใช้งานของผมมา ผมรู้สึกว่าต้องชาร์จไฟทุกวันนะครับ เพราะว่าถ้าลากถึง สอง วันแบตวันที่ สอง มันจะหมดก่อนหมดวันนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวเรือนกันบ้างนะครับ ว่ารอบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาไหมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เอาละเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวเรือนนะครับ ฝั่งนี้เป็นตัวลำโพงนะครับลำโพงนี้ก็เป็นลำโพงในเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของการสนทนาโทรศัพท์นะครับ เราสามารถคุยผ่านตัว Apple Watch ได้เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวปุ่ม Digital Crown นะครับ ก็คือเป็นเหมือนเม็ดมะยมนะครับ สามารถหมุนได้กดได้นะครับ มันก็จะมีคำสั่งการใช้งานแตกต่างกันไป ตรงนี้เป็นปุ่มที่สำหรับกดเหมือนกับว่าเพื่อเปิดปิดตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ มันสามารถใช้สนทนาโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างสำหรับด้านหลังของ Apple Watch Series เจ็ด นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยกัน สอง จุด อย่างแรกเลยก็คือเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ อันนี้ใส่ปุ๊บมันก็จะ track เก็บข้อมูลตลอดเวลา เก็บเรื่อยๆ แล้วก็สามารถแจ้งเตือนในกรณีที่เขาที่ตัวเครื่องมันสัมผัสได้ว่าหัวใจเราเต้นผิดปกติแล้ว อย่างกรณีที่บางทีนั่งอยู่เฉยๆแล้วหัวใจมันเต้นถี่เต้นเร็วเกินไป มันก็จะแจ้งเตือนว่ามีอะไรผิดปกติกับคุณหรือเปล่า คุณนั่งอยู่หัวใจคุณไม่ควรเต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บี พี เอ็ม นะ อะไรประมาณนี้นะครับ มันสามารถแจ้งเตือนได้ด้วย แล้วก็เก็บ stat เป็นกราฟเลยนะครับ เก็บอยู่ในแอปพลิเคชัน Health บน iPhone ของเรานะครับ อย่างที่สองคือเซ็นเซอร์ตรงนี้มันจะปล่อยสีแดงออกมานะครับ วัดออกซิเจนในเลือด ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ผมมองว่าสำคัญมากในยุคนี้นะครับ ในยุคที่เชื้อไวรัสโควิดมันระบาดเนี่ย ส่วนตัวผมเองนะครับ มันสามารถช่วยบอกอาการคร่าวๆได้ เพราะว่าอาการของคนที่เป็นโควิดเนี่ยคือระดับออกซิเจนในเลือดต่ำใช่ไหมไอ้ตัวนี้สามารถวัดบอกเราได้ด้วยนะครับ ถ้าระดับออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า เก้าสิบ เนี่ยคือมีมีปัญหานะครับ มีอาการผิดปกติแล้วอาจจะต้องไปพบคุณหมออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เลยได้ว่าเป็นอุปกรณ์ tracking ที่ผมมองว่าค่อนข้างครบเครื่องนะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในตัว Apple Watch Series เจ็ด นะครับ ก็คือในเรื่องของมาตรฐานการกันฝุ่นนะครับ Apple Watch ก่อนหน้านี้มันมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำนะครับ จากที่ซีรีส์หกเนี่ยกันน้ำได้อยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ห้าสิบ ก็ระดับของนาฬิกาที่ใส่สามารถใส่ลงน้ำได้นะครับ แต่ว่าเป็นกันน้ำจืดนะ ไม่ได้กันน้ำเค็มนะ ทีนี้เขาเพิ่มมาตรฐานการกันฝุ่น ไอ พี หก เอ็กซ์ มาแล้วก็คือ สมมุติว่าไปใช้งานอย่างเช่นวิ่งเทรลหรือว่าปั่นจักรยานที่มันต้องมีการเลอะฝุ่นเลอะอะไรก็มั่นใจได้นะครับ ว่าตัวเครื่องเขาจะมีความทนทานกับฝุ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจ เซ็นเซอร์วัดระดับออกซิเจนในเลือดแล้วนะครับ Apple Watch Series เจ็ด มันยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่วัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ด้วยนะครับ อยู่ที่บริเวณตัว Digital Crown ตรงนี้นะครับ ก็วิธีการวัดก็คือเปิดตัวแอปนั้น แล้วก็เอานิ้วโป้งของเราไปแปะไว้แบบนี้นะครับ เอานิ้วของเราไปแตะไว้ แล้วก็ตัวเครื่องก็จะวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อันนี้ใช้เป็นข้อมูลประกอบได้นะครับ ในเรื่องของในลักษณะของคนที่มีอัตราการเต้นหัวใจผิดจังหวะ เครื่องตัวนี้มันจะช่วยเก็บ stat อารมณ์คล้ายๆกับการที่ ไปโรงพยาบาลแล้วก็มีเครื่องวัดแม่เหล็กไฟฟ้าหัวใจแปะแปะแปะอยู่แล้วก็ไป test นะอันนี้ก็คือสามารถ ใช้เก็บ stat ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกับการรักษาพยาบาลแต่อย่างไรนะครับ ช่วยให้เรามีข้อมูลของรูปแบบของการเต้นหัวใจเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าตัวฟีเจอร์ต่างๆในการวัดของเขาเนี่ยมันทำอย่างไรนะครับ วิธีการใช้งานของตัว Apple Watch เนี่ยนะครับ หลักๆเลยถ้าจะเข้าถึงแอปต่างๆนะครับ ให้เราเข้าไปที่โดยการกดตัว Digital Crown แบบนี้นะครับ กดปึ๊บ เราก็จะเลือกมันจะมีประมาณ สาม จุดด้วยกัน อย่างแรกอันนี้คือวัดอัตราการเต้นหัวใจแบบปกตินะครับ ก็จะวัดให้มันจะวัดเรื่อยๆเลย มันจะบอกอยู่ว่าเมื่อ ห้า นาทีที่แล้วหัวใจผมเต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง บี พี เอ็ม ตอนนี้เหลือที่ เก้าสิบหก บี พี เอ็ม แล้วนะครับ เห็นไหมมันก็วัดได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็เก็บชาร์จได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่าผมใส่นอนด้วยนะ ช่วงนี้ก็ใส่ track ตอนนอนได้ว่าเรานอนเป็นอย่างไรนอนไปกี่ชั่วโมงแล้วการนอนมีคุณภาพหรือเปล่าประมาณนี้มันทำได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการวัดระดับออกซิเจนในเลือดนะครับเดี๋ยวเรามาวัดพร้อมกัน แต่ว่าการวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ย อย่างแรกเลยคือต้องหาที่วางข้อมือก่อนนะครับ มันจะขยับไปมาไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการวัดที่มันจะไม่นิ่งนะครับ แล้วเราก็กด start ระดับออกซิเจนในเลือดผมตอนนี้นะครับ ขณะที่ถ่ายรีวิวอยู่มีการพูดมีการอะไรไปด้วยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า ระดับปกตินะ อยู่ในระดับมาตรฐานปกติ มันจะระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ย นอกจากถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นโควิด หรือไม่ได้มีปัญหากับระบบทางเดินหายใจเนี่ย มีปัญหาตัวเลขมันจะผิดปกติอย่างก็ตอนเวลาที่หลังออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบเจ็ด ถือว่าปกติสำหรับสำหรับการใช้ชีวิตปกติทั่วไป มันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมา เป็นเรื่องของการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า อี ซี จี นะครับ วิธีการนี้ใช้เหมือนเหมือนเดิมเลยก็คือต้องวางมือไว้บนโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าขยับมือไปมา แล้วก็ ให้เอานิ้วเนี่ยแปะตัว Digital Crown ไว้นะครับ แบบนี้ อ่าโอเค ขึ้นว่า Sinus Rhythm อย่างนี้คือว่าปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็หลักๆสำหรับการเก็บข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับร่างกายเราก็จะมีประมาณ สาม จุดตรงนี้นะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ในตัวแอปพลิเคชัน Workout เองตรงนี้เพิ่มฟีเอ่อเพิ่มรูปแบบการออกกำลังกายอื่นๆขึ้นมาที่ ผมว่าบางอย่างก็เราอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าหลักๆเนี่ยมีอยู่แล้ว พวกเรื่องของ indoor walk หรือว่าการเดินในร่ม การเดินในพื้นที่ข้างนอก แล้วก็ตัวนี้มัน auto tracking ด้วยนะครับ สมมติว่าเราเดินข้างนอกไปสักพักหนึ่งมันจะขึ้นเลยว่าคุณกำลัง outdoor walk หรือเปล่ากด record ได้นะอะไรประมาณนี้มันก็บอกได้ การวิ่งการปั่นจักรยานมีหมดนะครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว ไทชินะครับนี่หรือว่านี่อย่างนี้เห็นไหมเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราออกกำลังกายลักษณะแบบนี้ก็สามารถใช้ Apple Watch ในการ track ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัว Workout ของ Apple Watch เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว เรื่องของอระบบการหายใจต่างๆ เรื่องของการจัดการความเครียดนะครับ หรือว่า mindfulness นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว breathe ที่เป็นการหายใจอาจจะ ตัว Apple Watch มันจะจับได้ว่าคุณตอนนี้เราเริ่มแบบมีความเครียดมันก็จะขึ้นมาว่า คุณจะ หายใจสักหนึ่งนาทีไหมแบบเป็นการหายใจแบบที่ถูกต้องที่จะมีการหายใจเข้าช้าๆหายใจออกช้าๆเพื่อปรับสมาธิปรับให้ความเครียดมันลดลงตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ reflect นะครับ เพื่อที่จะเป็นหน้าจอขึ้นมาแล้วก็ให้เราดูเพื่อให้มันมีความผ่อนคลายมากขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวหัวข้อของ mindfulness นะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ทำตรงนี้เท่าไหร่นะครับเรากลับมาต่อที่หน้าจอของ Apple Watch Series เจ็ด นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย จอใหญ่ขึ้นเนี่ย มันแล้วมันยังไงต่อใช่ไหมครับ การที่จอใหญ่ขึ้นเนี่ย อย่างแรกเลยคือพื้นที่หน้าโชว์บนตัวหน้าจอมันก็เยอะขึ้นนะครับทำให้เวลาที่อ่าน text ต่างๆ ปกติมันชัดอยู่แล้ว มันก็ชัดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็พอหน้าจอใหญ่ขึ้นเนี่ย อย่างการทำอย่างการใช้งานแอปเดิมๆ ที่เราเคยใช้ใน Apple Watch Series หก Series ห้า หรือว่า Series สาม เนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนไป อย่างเช่นตัวแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขนะครับ จะเห็นว่าการกดเครื่องคิดเลข ผมว่ามัน มีความแม่นยำมากขึ้น เราไม่ต้องเล็งเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าพื้นที่มันสุดขอบจริงๆนะครับ ก็เลยทำให้การใช้งานแอปพวกนี้มันดูใช้งานได้จริงมากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นการตอบข้อความกลับแบบง่ายๆ ด้วยตัวภาษาอังกฤษนะอันนี้ทำความเข้าใจก่อนว่าตัวการตอบกลับเนี่ยนะครับ มันตอบกลับได้ด้วยคีย์บอร์ดที่เป็นภาษาอังกฤษในตอนนี้คือยังไม่รองรับภาษาไทยว่างั้นเถอะ ถ้าเกิดเป็น ถ้าเราจะตอบกลับเป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะเป็นการตอบกลับด้วยคำสั่งเสียงแทนนะครับ มันจะไม่เป็นคีย์บอร์ดนะสำหรับการพิมพ์ตอบกลับไปนะครับ กด reply แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเป็นคำสั่งเสียงนะ กดนี้ปุ๊บเราก็สามารถพิมพ์กลับไปได้นะครับ ด้วยความที่พื้นที่มันใหญ่จอมันใหญ่มาสุดขอบเนี่ยมันเลยทำให้สามารถพิมพ์ได้ไงก่อนหน้านี้พิมพ์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้พูดตอบกลับไปหรือว่ากดแค่กดไลค์อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็สามารถพิมพ์กลับไปได้ว่าโอเค แล้วเราก็มา ทีนี้ก็จะขึ้นเตือนที่ฝั่งนู้นว่าโอเค เราตอบกลับไปแล้วว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยสำหรับการพิมพ์ตอบข้อความแบบง่ายๆนะครับ ผมว่ามันก็สะดวกขึ้นนะ สามารถใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับ Apple Watch Series หก นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่คนจะสงสัยก็คือแล้ว Apple Watch ตัว สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าจริงผมก็ใช้แต่ตัว สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ใช่ไหมตัว สี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่อัปเกรดมาจากตัว Apple Watch สี่สิบ มิลของ Series หก นะครับ ส่วนตัวผมเองนะผมมองว่ามันกลายเป็น Apple Watch ขนาดเล็กที่หน้าจอมันใหญ่แล้วก็ดูใช้งานได้จริงมากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับทำให้ตัว สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยสำหรับข้อมือของคุณผู้หญิงหรือว่าคนที่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับผมว่าเออมันดูใช้งานได้จริงมากขึ้นแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการ ขยับที่ผมมองว่าโอเคคนใช้งาน Apple Watch ตัวตัวโมเดลตัวใหญ่เนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากนะแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้งาน Apple Watch ตัวจอเล็กมาก่อนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นซีรีส์เจ็ดที่เป็น สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยผมว่าความรู้สึกแตกต่างกันนะครับมันดูเต็มจอกว่ามันดูใช้งานได้จริงกว่ามันดูอ่านข้อมูลอะไรพวกนี้ได้สบายลูกตากว่าเยอะเลยครับสำหรับตัว Apple Watch Series เจ็ด มาถึงในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จไฟกันบ้างนะครับ Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยผมว่าต่อให้ Apple Watch มันจะเป็นซีรีส์อะไรก็ตามนะครับณปัจจุบันนะผมมองว่ามันก็เป็นนาฬิกาที่ต้องชาร์จไฟทุกวันอยู่ดีนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยผมมองว่ามันใช้เกินวันได้ไหมได้นะครับแต่ว่าพอถึงวันที่สองเนี่ยมันจะเริ่มมีความเสี่ยงแล้วว่าแบตมันจะหมดก่อนที่จะถึงก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะครับก็เรียกได้ว่าชาร์จทุกวันน่าจะดีที่สุดเพราะว่าตัว Apple เองเขาก็ พยายามทำให้การชาร์จของ Apple Watch มันมีความหมายเช่นสมมุติว่าเราชาร์จไฟนะครับ Apple Watch แล้วเราวางเขาในลักษณะแบบนี้สมมติว่าเราชาร์จไฟปุ๊บแล้ววางลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นนาฬิกาหัวเตียงไปด้วยมันจะมีขึ้นนาฬิกาเป็นสัญลักษณ์นาฬิกาบอกเลยว่าตอนนี้กี่โมงก็เขาพยายามปรับรูปแบบมาให้เป็นนาฬิกาที่ชาร์จไฟทุกวันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับผมเฉลี่ยโดยโดยปกตินะครับอันนี้ผมใส่ออกจากบ้านตั้งแต่ตอนตอนเช้านะครับแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ ทุกวันที่ผมใช้งานก็คือกลับไปถึงบ้านผมก็จะถอดนาฬิกาไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็ใส่ต่อนะครับไปจนถึงการนอนเลยตอนนอนก็ใส่ไปจนเช้าเลยนะครับก็ตื่นประมาณสักแปดโมงใช่ไหมแบตเตอรี่มันก็จะลดลงมาเหลือสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผมก็เสียบเข้ากับที่ชาร์จทีนี้ Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะครับเขาบอกว่าเร็วขึ้นกว่า Apple Watch Series หก ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนที่ผมตื่นนอนใช่ไหมผมก็ลงไปอาบน้ำเอาเอา Apple Watch Series เจ็ด ชาร์จเข้ากับแท่นชาร์จของเขาที่จะเป็นตัวแท่นชาร์จแม่เหล็กแต่ว่าสายอีกฝั่งมันเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับเออผมว่ามันชาร์จได้เร็วขึ้นจริงๆเมื่อเทียบกับตัวซีรีส์หกเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่แบตเตอรี่ของเขาใช้งานได้ประมาณวันหนึ่งถึงวันครึ่งเนี่ยส่วนตัวผมเองไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวซีรีส์สามซีรีส์สี่เนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยแบตมันอึดขึ้นเยอะมากแล้วนะครับก็ส่วนตัวผมแนะนำนะถ้าเกิดจะซื้อ Apple Watch ไปใช้งานพยายามชินกับการชาร์จมันทุกวันนะครับก็จะใช้งานมันได้อย่างสบายใจมากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของการ track การนอนถามว่าเขา track อะไรได้บ้างนะครับผมว่าก็ค่อนข้างดีนะอย่างน้อยคือมัน track ว่าแต่ละวันเนี้ย เรานอนไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับแล้ว average sleep time ของผมก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณห้าชั่วโมงนิดๆเองก็ถือว่ายังนอนพักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็นอนค่อนข้างดึกด้วยแล้วก็ตื่นเช้าด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้าง track รายละเอียดได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจในขณะที่เรากำลังนอนหลับได้ด้วยนะครับข้อมูลตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะเก็บเก็บก็เป็นการเก็บข้อมูลไว้ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามที่มันมีความผิดปกติเราก็สามารถรู้ได้ล่วงหน้านะครับเพราะบางทีอาการพวกนี้มันก็ไม่ได้บอกเรานะครับว่า ในแต่ละวันของเราเป็นอย่างไรนะครับอันนี้มันอันนี้มันด้วยความที่มัน track ด้วยตัว Apple Watch Series เจ็ด ผมเพิ่งมา track ตอนที่ผมซื้อตอนที่ผมได้รับมันมานะครับก็เลยข้อมูลก็เลยดูน้อยไปหน่อยนะครับนี่เราก็มาดู นะก็จะบอกได้เลย ผมตั้ง Sleep Goal ไว้อยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ ก็เริ่มนอนเที่ยงคืนครึ่ง ตื่น แปดโมงครึ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่ track ด้วย Apple Watch นะครับ มันก็จะมาอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Health นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาดูก็จะเป็นข้อมูลทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวการนอนหลับ การออกกำลังกายต่างๆ อันนี้การเดิน วันนี้ผมเดินมาแล้ว หกพัน กว่าก้าวนะครับ มีการออกกำลังกายช่วงเช้ามานะครับ walking and run and running distance เดินแล้วก็วิ่งเนี่ยทั้งหมดระยะทางเท่าไหร่วันนี้เกือบ ห้า กิโลแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการใช้ชีวิตในแต่ละวันแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็เดินออกกำลังกายช่วงเช้ามานะครับ ก็จะมีนาฬิกาบอกก็เขาจะมีการเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้ เราก็สามารถมาดูได้แบบนี้นะครับ เราก็กดเข้ามาที่ในหน้าของ browse นะครับ แล้วก็ดูตัว activity นะครับ จะเห็นว่า active energy เท่าไหร่ ข้อมูลพวกนี้ก็ถ้าเกิดสมมติใครที่ออกกำลังกายก็น่าจะเข้าใจกันดีว่ามันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะที่ตัว Apple Watch เขาเก็บเอาไว้นะครับ ถัดมานะครับผมจะให้ดูอีกหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในตัว Apple Watch Series เจ็ด ก็คือ Face Gallery นะครับนี้จะบอกเลยว่า New Watch Face นะครับจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน แต่ว่าอันนี้คือเรียกว่าเป็นตัวที่ Apple โปรโมทมากสุดแล้วกัน มันชื่อว่าหน้าปัดนาฬิกาแบบ Contour นะครับ ก็จะมีตัว Modular Duo แล้วก็จะมีตัว Portrait ที่ที่มันจะเอารูปเราไปใส่แล้วก็เป็น Portrait ข้างหลังนะครับ ตัว Contour เนี่ยจริงๆเราสามารถปรับสีได้หลายรูปแบบ แต่ว่าอันนี้ผมใส่สีเขียวก็เลยปรับหน้าปัดให้มันเป็นสีเขียวให้มันเข้ากันนั่นเองนะครับ จะปรับเป็นสีรุ้งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีม่วงก็ได้นะ สีเขียวอ่อน สีแดงก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกรูปแบบได้ด้วยนะ เป็น Regular หรือว่าเป็น Round แล้วก็ตัวสีฉากหลังจะให้เป็นสีไปเลย หรือจะเป็นสีดำก็ได้ แต่ผมแนะนำนะ เป็นสีดำมันก็จะประหยัดแบต เพราะว่าตัวนี้จอมันเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็หน้าปัดตัวนี้สามารถเพิ่มรายละเอียดได้สอง สองส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวด้านบนกับตัวด้านล่างนะครับ ว่าเราจะเลือกใส่อะไร อย่างผมเองเวลาใช้งานก็จะเลือกให้ตัวตรงกลางตรงนี้เป็นวันที่แล้วก็ตรงนี้เป็น ยู วี นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยแดดค่อนข้างแรง แต่ว่าพอผมปรับอันนี้ปุ๊บฝนตกทุกวันนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้วัด ยู วี สักเท่าไหร่นะครับ ก็รวมๆสำหรับตัวหน้าปัดนาฬิกาผมว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ว่ามันก็ดูเต็มจอมากขึ้นนะสำหรับพอมาใช้บน Apple Watch Series เจ็ด แล้วนะครับ หลักๆโดยรวมเนี่ยสำหรับตัว Apple Watch Series เจ็ด เนี่ยผมมองว่ามันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อยนะครับ หลักๆเลยคือจอมันใหญ่ขึ้นนะครับ กันฝุ่น แล้วก็ชาร์จเร็วขึ้น สาม อย่างแค่นั้นเองนะครับ ถามว่าถ้าใช้ซีรีส์หกอยู่อัปเดตมาดีไหมผมว่าถ้าเกิดงบไม่ใช่ปัญหาอัปเดตมาก็โอเคนะครับ ก็ได้จอที่ใหญ่ขึ้นไง แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าข้ามไปก่อนได้ไหมผมมองว่าก็ข้ามได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวฟีเจอร์เรื่องสุขภาพเขาไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งาน Apple Watch Series ห้า ผมมองว่าถ้าจะเปลี่ยนมาเป็น Apple Watch Series เจ็ด ผมว่าโอเคนะ ระยะห่างประมาณเกือบๆสองปีเนาะ แล้วก็ตัวฟีเจอร์ที่ Series ห้า มันไม่มีแล้ว Series เจ็ด มันมีเนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญในยุคโควิดนี้ก็คือตัววัดระดับออกซิเจนในเลือดนั่นเองนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับตัว Apple Watch Series เจ็ด ตรงนี้นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะขัดใจขัดตาตั้งแต่ผมเริ่มรีวิวแล้วว่าทำไมผมใส่นาฬิกากลับด้านหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ใส่กลับด้านนะ มันเป็นวิธีการใส่นาฬิกาแบบหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ผมไปเจอจากในเว็บไซต์ต่างประเทศมา เขาเขียนข้อดีของการใส่นาฬิกาแบบเอา Digital Crown กลับหัวแบบนี้มาหลายอย่าง ผมก็ลองใช้ดูเออ ผมว่ามันก็เออว่ะ มันก็จริงแฮะ ทีเนี้ยวิธีการปรับตั้งค่าให้กับตัว Digital Crown มันอยู่บริเวณด้านซ้ายเนี่ยมันทำยังไง มันทำได้นะครับ คือผมไม่ได้ใส่ผิดหรอก แล้วก็ Apple เขาเขาตั้งใจให้มันสามารถใส่ได้ สอง แบบด้วยนะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่ตัว General นะครับ แล้วก็เลือกตัวนาฬิกาว่าเราจะใส่ที่มือซ้ายหรือมือขวาใช่ไหม ผมก็เลือกใส่มือซ้าย แล้วก็ผมเลือก Digital Crown on left side ก็คือตัว Digital Crown อยู่บริเวณด้านซ้าย ถ้าเกิดผมเลือก อยู่ตรงด้านขวา มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดปรับปุ๊บเดี๋ยวนาฬิกาผมมันจะกลับหัวเลย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือถ้าเลือกให้ Digital Crown อยู่บริเวณด้านขวา อันนี้ก็จะเหมือนกับที่คนปกติทั่วไปเขาใส่กันนะครับ แบบนี้ เห็นไหมอันนี้จะเป็นแบบคนปกติเขาใส่กัน แต่ว่า ผมเลือกแบบเป็น left side ฟึบ ใส่แบบนี้ อ่า ถามว่าข้อดีของการใส่นาฬิกาแบบเหมือนกับหัวอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมไปเห็นข้อมูลอย่างที่บอกนะ ผมเห็นจากเว็บไซต์ต่างประเทศมา เขาบอกว่าเวลาที่เรากดหรือว่าเราควบคุมตัว Apple Watch นะครับ การที่เราให้ Digital Crown มันอยู่บริเวณด้านขวาตรงเนี้ย วิธีการที่เรากดเราจะใช้นิ้วชี้ในการกด เขาบอกว่าโดยมาตรฐานโดยพื้นฐานแล้วนะครับ แรงของการออกแรงในการกดเนี่ยนิ้วโป้งมันมีแรงเยอะกว่าแล้วมันฝืนน้อยกว่า ผมก็ลองดูเออว่ะจริง เพราะว่าพอเรากดเนี่ยเราแทบไม่ต้องฝืนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนิ้วชี้เนี่ยมันจะไม่มีหลักไงเวลาที่กดมันจะออกแรงเยอะกว่า แล้วก็ดูฝืนๆลักษณะทางกายภาพของคนมากกว่าเออพอมาใช้ Digital Crown ทางซ้ายแล้วใช้นิ้วโป้งกด ผมว่าเอ้ยผมควบคุม Apple Watch ได้ลื่นมากขึ้นนะ ในการกดมันไม่ต้องออกแรงเยอะ แล้วมันก็มีความแม่นยำเนี่ยการหมุนการอะไรมันก็ดูเข้ามือกว่า เมื่อเทียบกับการใช้นิ้วชี้ อันนี้ส่วนตัวผมเองนะก็เลยชินเลยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอเวลาที่เราเอา Apple Watch ไปไว้บริเวณด้านขวาเนี่ยเวลาที่เรางอข้อมืออย่างเช่นบางคนวิดพื้นอย่างเงี้ยไอตัว Digital Crown เนี่ยมันจะแทงกับ บริเวณฝั่งใกล้ๆตรงนี้พอดีมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนัก แต่พอเป็นอย่างเงี้ย เวลาออกกำลังกายอะไรตัว Digital Crown มันก็ ไม่มารบกวนนะครับ ก็เลยทำให้มันผมมองว่าใส่แบบนี้ผมผมถนัดไงก็เลยใส่แบบติดใส่แบบนี้มาตลอดเลยนะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกมันแปลกอะไรแต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยใส่นาฬิกากลับหัวหรือเปล่าไม่ได้กลับนะครับมันมีวิธีการใส่ได้ สอง รูปแบบสำหรับตัว Apple Watch นะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Apple Watch Series เจ็ด นะครับตัวนี้เนี่ยหน้าจอก็ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ใช้งานได้ดีขึ้นแล้วผมคิดว่าคนที่ใช้งานรุ่นตัวขนาดตัวเรือนเล็กๆนะครับอย่างตัว สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรจะได้ประโยชน์ขึ้นมากเลยจากการที่ Apple เพิ่มขนาดหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นนะครับส่วนใครที่สนใจ Apple Watch Series เจ็ด นะครับสามารถหาซื้อได้แล้วตามตัวแทนจำหน่ายของ Apple นะครับรวมถึงร้าน Apple Store ทั้ง สอง สาขาเลย Apple Central World แล้วก็ Apple Icon สยามรวมถึง Apple Online Store ด้วยนะครับซื้อได้ทั้งตัว Cellular แล้วก็ตัว Wi-Fi เลยนะครับใครที่สงสัยอะไรกับตัว Apple Watch Series เจ็ด นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยสวัสดีครับ